สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่เกม Overwatch 2 ครับนะฮะวันนี้เราเกริ่นกันมาหลายวันแล้วนะครับ ว่าเนื้อหาในวันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของเทคนิคการเล่น Pharah ยังไงให้ช่ำๆนะครับที่ผมอยากจะเอามาแชร์กันนะครับ ซึ่งเคลมไว้ก่อนเลยว่าส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้เทพอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าผมอยากจะเอามาแชร์เทคนิคที่ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคน แล้วก็เผื่อบางคนเนี่ยอาจจะเคยเจอปัญหาแบบว่าเล่น Pharah ไม่มีเมอร์ซี่เล่นยังไงดีนะครับ หรือว่าเอ้ยเล่น Pharah แล้วแบบโดนตัวแก้ทางตลอดเลย อยากจะเล่น Pharah ใน Quick Play นะมันเล่นไม่ได้เลย hitscan รัวๆทำยังไงดีนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้นะฮะเดี๋ยวเริ่มเนื้อหากันเลยแล้วกัน เทคนิคที่ผมจะให้ในวันนี้นะครับจะแบ่งออกเป็น 4 หัวข้อใหญ่ด้วยกันนะครับ ข้อแรกก็คือเรื่องของระยะการเล่นของ Pharah นะครับว่ามีอะไรบ้าง แล้วคุณสามารถที่จะปรับใช้ไอ้ระยะตรงนี้เนี่ยให้มันเข้ากับสไตล์การเล่น หรือว่าให้มันได้ประสิทธิภาพสูงสุดในการเล่น Pharah ยังไงนะครับ 2 คือการใช้ cover บนอากาศนะครับ 3 คือการบริหารพลังงานให้บินได้ตลอดเวลา แล้วก็สุดท้ายคือเหตุการณ์ที่คุณไม่ควรหยิบ Pharah มาเล่นเลย ก็จะมีทั้งหมด 4 หัวข้อใหญ่ด้วยกันนะครับที่ผมอยากจะมาพูดกันในวันนี้ และในส่วนท้ายคลิปนะครับผมจะแทรก replay ลงไปเพื่อให้ผู้คุณสามารถที่จะเห็นตัวอย่าง เพื่อให้การเล่น Pharah ของคุณเนี่ยมันอาจจะดีขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับระยะในการเล่นของตัวละคร Pharah นะครับจะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 ระยะได้แก่ไกลนะครับ กลางแล้วก็ระยะใกล้นะครับ อันนี้คือระยะใกล้เดี๋ยวผมจะบินให้ดู
Aerial positioning underway.
ตรงนี้คือระยะใกล้นะครับ ประมาณ 10 เมตรเนี่ย ตัวละครเราจะสามารถยิงศัตรูได้ง่ายมากๆนะฮะกระสุนถึงเร็วมาก หรือจะเข้าไปใกล้กว่านี้ก็ได้เหมือนกัน ตรงนี้ถือว่าเป็นระยะที่อยู่ใกล้ทั้งหมดนะครับ ระยะกลางคือ 20 เมตรครับ ประมาณนี้นะครับ คือเรายังเห็นศัตรูอยู่ แต่ว่าศัตรูอาจจะหลบกระสุนเราง่ายขึ้นนะครับ มีการที่คุณจะต้องเผื่อระยะการยิงให้มากขึ้น อันนี้คือระยะกลางนะฮะ ส่วนสุดท้ายคือระยะไกลนะครับ ก็คือ 30 เมตรขึ้นไปตรงนี้ อันนี้จะเริ่มไกลแล้วนะครับ กว่า missile เราจะไปถึงเนี่ย คือคุณต้องเผื่อมากๆ แล้วก็ศัตรูจะหลบเราได้ง่ายมากๆนะครับ ทั้งหมดเป็น 3 ระยะนี้นะครับ แล้ว 3 ระยะนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็คือง่ายๆเลยนะครับ ยิ่งคุณอยู่ใกล้ศัตรู ก็ยิ่งทำให้ตัวละครคุณยิงทำ damage ได้รุนแรงขึ้น เพราะมันจะยิงแม่นขึ้น แต่ในขณะเดียวกันศัตรูก็สามารถตอบโต้คุณได้ง่ายขึ้น เพราะว่าคุณอยู่ใกล้ยิงโดนเราง่ายถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดคุณขยับมากลางหน่อย ก็เหมือนกันนะครับ ลด damage ของเราลงนิดนึง อาจจะต้องยิงเผื่อหน่อย อาจจะยิงไม่โดนบ้าง แต่ว่าตัวละครศัตรูก็ทำ damage เราได้ยากขึ้น เพราะว่าเราอยู่ไกลไง ส่วนระยะไกลสุดเลยก็นั่นแหละครับ ตัวเราอยู่ไกลๆเลยศัตรูทำ damage ใส่เรามายากมากๆ damage ก็โดนไม่ค่อยเจ็บหนักเท่าไหร่ แต่ว่าเราทำ damage ได้แรงเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าศัตรูก็จะหลบเราง่ายขึ้นเท่านั้นเองนะฮะ แล้วจะมาปรับใช้ยังไงนะครับทำไมถึงต้องพูดถึง 3 ระยะตรงนี้ เพราะว่าเวลาที่คุณเจอตัวละครศัตรูเนี่ย มันจะต้องมีการตอบโต้หรือว่ามี วิธีการต่อสู้กับเราไม่เหมือนกันนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลย ถ้าเกิดสมมุติว่าศัตรูมีตัวละครอย่างแคสซิดี้อยู่นะครับ แล้วคุณบินแบบนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณจะโดนแคสซิดี้ยิง 2-3 นัดตายทันทีนะครับ โดยที่คุณไม่สามารถที่จะตอบโต้เขาได้ทันเลย ถูกไหม แต่ถ้าเกิดคุณอยู่ระยะไกลครับ ระยะนี้เป็นไงฮะ แคสซิดี้เนี่ยก็จะเริ่ม damage fall off ลงแล้วนะครับ เขาจะยิงเราเบาลง ต่อให้เขายิงเราโดนเนี่ย3นัดก็อาจจะไม่ตายก็ได้ แต่ว่าตัวละครเราอ่ะยังยิงสามารถยิงสแปมใส่เขาได้อยู่นะครับ พอเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ตัวละครศัตรูเนี่ยก็จะต้องมาโฟกัสที่เรามากขึ้น โดยที่ไม่สามารถที่จะฆ่าตัวละครเราได้ ในขณะที่เราเนี่ยยังสามารถทำ damage ได้รุนแรงอยู่ นะฮะ ส่วนระยะใกล้นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณไปบินอัดหน้าแคสซิดี้ตรงนี้ ตายตายอย่างเดียวนะครับ คุณอาจจะฆ่าเขาได้ทัน แต่คุณอาจจะตายด้วย get ไหมนะครับ ตอนนี้ทุกคนเริ่มเห็นภาพตรงแล้วกันแล้วใช่ไหมครับว่าไอการที่คุณต้องเล่น 3 ระยะเนี่ยก็เพื่อรักษาชีวิตคุณนั่นแหละนะครับ หลักๆเลย มันคือการรักษาชีวิตของคุณนั่นเองนะครับ เราก็เลยต้องมาประยุกต์ใช้กันว่าเอาแล้วจะทำยังไงถึงจะรักษาชีวิตรอด หรือว่าเล่นให้ได้ดีขึ้นนะครับ ทีนี้ผมเลยจะมาให้คุณดูนะครับ อันนี้คือผมตัดสินใจจากตัวประสบการณ์ผมเองนะฮะว่าถ้าคุณเจอตัวละครไหนบ้างนะครับ คุณถึงควรจะปรับให้เข้ากับการเล่นระยะต่างๆนะครับ วิธีการดูนะครับ ดูที่ทีมศัตรูก่อนว่าเขามีตัวละครอะไรบ้างนะฮะ ตัวละครเขามี 5 ตัว ผมตัดแท้งออกไปตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าแท้งเนี่ยไม่มีผลต่อเราเลย ยกเว้นแต่ว่าเขาจะเล่นดีว่านะครับ ไม่มีผลต่อเราเลยจริงๆ อีก 4 ตัวที่เหลือครับ ให้คุณดูเลยว่า 4 ตัวนั้นเนี่ย มีตัวละครที่เรียกว่า hitscan หรือเปล่านะครับ hitscan ก็คือตัวละครที่ยิงแล้วแบบโดนทันทีเลยแบบโซเยอร์แคสซิดี้น่าทุกคนน่าจะ รู้กันแล้วนะครับ ดูครับว่าศัตรูมีตัวละคร hitscan กี่ตัว ถ้าเกิดว่าไม่มี hitscan เลยสักตัวเดียวนะครับ คุณสามารถเข้าไประยะกลางได้เลย ระยะกลางคือระยะที่ดีที่สุดนะครับ ขอบอกเลยว่าระยะกลางนะครับ 20 เมตรที่ผมบอกไปคือระยะที่ดีที่สุดในการเล่น Pharah เพราะว่าตัวละครของคุณน่ะจะยังสามารถรักษาระยะห่างจากศัตรู ไม่ให้เขาสามารถฆ่าเราได้ง่าย ๆ และเราก็ยังสามารถทำ damage ได้ดีเหมือนเดิม โดยที่ตัวละครเราไม่ต้องเข้าไปเสี่ยงทำให้ระยะกลางเนี่ยคือระยะที่ดีที่สุดในการที่คุณจะสามารถเลือกเล่น Pharah ได้ ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดศัตรูไม่มีตัวละคร hitscan เลย เช่นศัตรูมีเกนจินะครับ เหมย มอยล่า ไลวิเวอร์ แบบนี้เนี่ยคุณสามารถเล่นระยะกลางได้เลยนะครับ เพราะว่าศัตรูตอบโต้กับเราเนี่ยค่อนข้างยาก ในขณะที่เราเนี่ยสามารถทำ damage ได้สูงเหมือนเดิม หรือแม้กระทั่งในบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าทีมของคุณกำลังแบบว่าบุกอยู่นะครับ คุณสามารถเล่นระยะใกล้เลยก็ได้ แต่ว่าระยะใกล้เนี่ยก็จะเพิ่มความเสี่ยงขึ้นมานิดนึง เพราะว่าตัวละครพวกนี้เนี่ยมันก็ตีค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับ แล้วก็พอเราเข้าไปใกล้เนี่ยเขาก็ยิงโดนเราได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึง แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอทีมแบบนี้นะครับ ไม่มี hitscan เลย คุณก็เล่นระยะกลางไปนะครับ ต่อมาคือมี DPS ที่เป็น hitscan อย่างน้อย 1 ตัวครับ ยกตัวอย่างเช่นศัตรูมีโซเยอร์เพิ่มมาตัวหนึ่งอ่ะเปลี่ยนเกนจิออกเอาโซเยอร์มาแทนนะฮะ ตอนนี้เนี่ยทำให้ตัวละครโซเยอร์สามารถตอบโต้คุณได้มากขึ้นแล้วนะครับทำให้คุณสามารถเล่นแบบเดิมได้ แต่ต้องระวังมากขึ้น ไอตอนแรกเนี่ยไม่ต้องระวังมากเลย เล่นชิวๆไป บินชิวๆศัตรูยิงเรายากอยู่แล้วนะครับแต่พอศัตรูมี hitscan 1ตัวปุ๊บที่เป็น DPS นะเขาก็จะเริ่มโจมตีใส่เราได้มากขึ้นและเราก็ต้องแบบระมัดระวังมากขึ้น แต่ถ้าเกิดเรามีเมอร์ซี่อยู่อาจจะไม่ต้องระวังมากก็ได้นะครับเพราะว่าเมอร์ซี่ก็อาจจะคอย heal ช่วยเราแล้วเราก็อาจจะสู้ output damage ได้มากกว่าตัวละคร DPS ของเขาอยู่แล้วนะฮะอันนี้คือกรณีที่2นะครับต่อมาคือถ้าเกิดมี hitscan 2ตัวล่ะเราเปลี่ยนกันจีออกตอนนี้เปลี่ยนเหมยออกเป็นแคสซิดี้แทนเจอแคสซิดี้ Soldier และทำไงดีนะครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยต่อให้คุณมีเมอร์ซี่อยู่นะครับการเล่นระยะกลางก็จะทำให้เราเล่นลำบากขึ้นมากๆเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าแค่เราโผล่หน้ามาเนี่ยเขาจ้องจะเล่นเราอยู่แล้วนะครับเมอร์ซี่บินตามคุณมาเมอร์ซี่ก็อาจจะตายก็ได้เขาอาจจะเล็งที่เมอร์ซี่แทนก็ได้ฉะนั้นแล้วเนี่ยพอคุณเจอ hitscan 2ตัวขึ้นไปนะครับให้คุณถอยออกมาเล่นระยะไกลครับพอคุณถอยออกมาเล่นระยะไกลเนี่ยคุณจะเริ่มเน้นสแปมแบบไม่หวังผลมากก็คือเน้นสแปมไปจุดที่ศัตรูยืนอยู่เน้นสแปมไปในจุดที่แท้งยืนอยู่เพื่อให้คุณสามารถทำ damage ได้อยู่ในขณะที่ศัตรูเนี่ยยิงมาก็จริงแต่ว่าฆ่าคุณไม่ได้อะมันก็เหมือนกับเขาเสียเปล่าใช่ไหมแต่เรายังทำ damage ได้อยู่กับเขาเหมือนเดิมทำ damage ใส่ทีมเขาได้เหมือนเดิม นึกภาพออกไหมนะครับมันก็จะเป็นการ trade damage ที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากกว่าในความคิดของผมนะครับทำให้ถ้าเกิดคุณเจอ hitscan 2ตัวนะครับ2ตัวขึ้นไปเนี่ยที่เป็น DPS นะครับคุณถอยออกมาเลยหรือแม้กระทั่งตัวละคร hitscan 2ตัวที่เป็น DPS 1 sup 1ก็ได้นะครับเช่น คุณเจอแบปทิสแทนอย่างนี้เปลี่ยนมอยล่าออกเอาแบปทิสมาเป็นแบปทิส Soldier อย่างเงี้ยอันนี้ก็อันตรายแล้วนะครับสำหรับการเล่น Pharah เขาก็อาจจะหันมายิงเรามากกว่าเดิมนะครับก็ลองดูนะถ้าเกิดว่าง่ายๆเลยถ้าคุณเปิด tab ไปเห็น hitscan 2ตัวขึ้นไปนะครับที่พร้อมจะฆ่าเราได้คุณถอยออกมาเล่นระยะไกลนะครับถอยออกมาเล่นระยะไกลต่อไปสถานการณ์ที่4ครับก็คือศัตรูมี sniper ครับ sniper เนี่ยจะเป็นตัวแปรแยกออกมานะครับก็ได้แก่ตัวละครอย่าง Widowmaker นะครับมีอานาหรือว่าแอดนี่ก็เหมือนจะเข้าไปทางนี้ด้วยนะแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในตัว hitscan ธรรมดาอยู่แต่ช่างมันเถอะนะครับแล้วแต่คนแบ่งประเภทแล้วกันเพราะว่า point หลักที่ผมต้องการจะสื่อคือถ้าเกิดศัตรูมี sniper คุณไม่สามารถถอยมาเล่นระยะไกลได้เลยครับไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลแค่ไหนเขายิงคุณ damage แรงมากๆอยู่แล้วถูกไหม อันนี้คือปัญหาก็คือทำให้คุณถอยมาเล่นระยะไกลไม่ได้ครับกลางก็เล่นไม่ได้เช่นกันเพราะว่าเขาก็ยิงคุณแรงอยู่ดีอ่ะ แล้วทำยังไงดีนะครับเราเลยต้องแก้เกมโดยการเล่นระยะใกล้แทนครับผมเวลาที่คุณเจอ sniper นะครับคุณต้อง dive เขาให้ได้คุณต้องอ้อมด่านออกไปแล้วทำการโจมตีตัว sniper ก่อนเพื่อเปิดพื้นที่ให้คุณสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นถ้าคุณเจอ sniper แล้วคุณบินสู้กับเขาคุณตายแน่นอน 100% ต่อให้มีเมอร์ซี่มา pocket อีก3ตัวคุณก็ตายอยู่ดีนะครับเพราะมันคือ sniper ไงแต่ถ้าเกิดทำอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือคุณพยายามอ้อม map ต่างๆคุณพยายามซ่อนตัวจากเขาก่อนแล้วค่อยๆอ้อมไปเพื่อเซอร์ไพรส์เขาแล้ว dive เขาฆ่าก่อนเนี่ยมันจะตายง่ายมากนะครับไม่ว่าจะเป็น Widow หรืออานาเนี่ยตายง่ายมากโดนคุณ dive แป๊บเดียวตายหมดแล้วเขาตอบโต้คุณยากมากเขาไม่มีเวลาหันมายิงเขาไม่มีเวลาชาร์จ เขาแบบตอบโต้คุณยากมากๆ ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอ sniper คุณต้องเปลี่ยนไปเล่น dive แทน ไปกับทีมให้มากขึ้น อยู่กับทีมให้มากขึ้น คุณอาจจะบินได้น้อยลง คือคุณต้องบินจังหวะที่แบบว่ามันยากจริงๆอะครับมันยากจริงๆ ก็ต้องพยายาม dive ศัตรูให้มากขึ้น ฆ่า sniper ก่อน เพื่อให้คุณสามารถที่จะเล่นต่อไปได้ พอคุณฆ่า snipe เสร็จปุ๊บ ทีมเขาไม่เหลือตัวยิงเราและ เราก็เล่นชิวๆไปนะครับ เล่นระยะใกล้ระยะกลางอะไรก็ได้ไปทวนอีกรอบนึงนะครับสำหรับระยะของการเล่น Pharah นะครับ 1 ถ้าเกิดศัตรูไม่มี hitscan เลยนะครับ คุณเล่นระยะกลางดีที่สุดนะ ปลอดภัยที่สุดทำ damage ได้มากที่สุด 2 คือถ้าเกิดศัตรูมี hitscan 1 ตัวนะครับ คุณเล่นระยะกลางต่อได้ แต่ว่าต้องระวังมากขึ้น 3 คือศัตรูมี hitscan 2 ตัวขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยคุณเล่นระยะกลางไม่ได้แล้วนะครับ ถอยมาเล่นระยะไกลดีกว่า และสุดท้ายคือถ้าศัตรูมี sniper คุณเล่นไกลไม่ได้ คุณเล่นกลางไม่ได้ คุณต้องเข้าไป dive ครับ คุณต้องเข้าไปฆ่าเขาครับจะได้เห็นพื้นฐานว่าเวลาคุณเปิดแท็บมาเห็นศัตรูมีเท่านี้เท่านี้เท่านี้ คุณควรจะปรับเล่นแบบไหนดีนะครับ เรื่องที่2นะครับที่ผมอยากจะพูดกันในวันนี้คือเรื่องของการใช้ cover นะฮะ อย่างที่ผมเคยได้ให้ดูหลายๆรอบนะครับว่าผมเนี่ยจะเน้นการใช้ cover มากๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวละคร Pharah เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณบินตรงๆแบบนี้นะครับ ตายแน่นอน กี่ชีวิตก็ไม่รอด กี่เมอร์ซี่ก็ไม่รอดเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมค่อนข้างแคร์ในการที่ผมจะใช้ที่กำบังกลางอากาศมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ครับ สมมติผมเล่นในเพทริกเลนง่ายๆนะครับ พยายามฝึกบินให้อยู่รอบๆอาคารต่างๆ โดยที่คุณแบบยังสามารถโจมตีศัตรูได้อยู่แบบนี้นะครับ เนี่ย โจมตีศัตรูได้ต่อ ยิงปุ๊บหลบนิดนึง ยิงปุ๊บหลบนิดนึงต่อ คือไม่เปิดโอกาสให้ศัตรูเนี่ยสามารถยิงตอบโต้เราได้ง่ายๆ นึกภาพออกไหมครับ อันนี้คือส่วนสำคัญหลักๆเลยที่ทำให้ Pharah คนไหนเก่งไม่เก่งเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้เลยเนี่ยอย่างตรงเนี้ยสมมติคุณจะยิงศัตรูตรงนี้ใช่ไหมครับ คุณก็พยายามยิงแบบนี้ เนี่ยหลบหลบ นะครับ ระยะแรกเนี่ยมันดูเหมือนง่ายนะ เอาจริงๆแต่ผมเชื่อว่าหลายคนนะยิงกันเพลินนะครับ พอเขาฆ่าเรายากขึ้นเนี่ยนะครับ มุมยิงเขามีน้อย เขาก็จะเริ่มหัวร้อนและเพื่อนทีมร่วมทีมเขาจะเริ่มด่าแล้วว่าทำไมไม่ยิง Pharah ทำไมไม่ยิง Pharah ก็ Pharah มันโผล่โผล่เงี้ยมันยิงยังไงล่ะถูกไหมนะครับ มันโผล่โผล่โผล่อยู่ อันนี้คือเรื่องที่2นะครับ คือการใช้ cover ซึ่งผมเนี่ยอาจจะแนะนำทุกจุดไม่ได้นะครับ อยู่ที่วิธีการปรับวิธีการใช้อยู่ที่ประสบการณ์ที่คุณเล่นใน map ต่างๆ ว่าคุณรู้ว่ามุมนี้มันออกไปยิงได้มากแค่ไหน แต่ระลึกไว้เสมอเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีเมอร์ซี่หรือไม่มีอยู่นะครับ ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยอย่าบินออกไปตรงๆ เวลาเดียวที่คุณสามารถบินตรงๆได้คือศัตรูไม่มี hitscan เลย ไม่มี hitscan เลยคุณบินไปเลย ยาวๆ แต่ถ้าเขามีเริ่มมี hitscan เมื่อไหร่เนี่ยคุณต้องเริ่มหลบบ้างนะครับ ไม่งั้นตัวละครคุณเนี่ยเล่นยังไงก็แจกแน่นอน เรื่องต่อมาคือการบริหารพลังงานให้สามารถบินได้ตลอดเวลานะครับ ตัวเองผมเนี่ยใช้คลิกขวานะครับในการ กดเพื่อประคองตัวเองอยู่ในอากาศนะครับ วิธีการกดก็คือให้กดเป็นจังหวะแบบนี้นะครับ คือกดแบบไม่ต้องนานมากอ่ะ กดนิดๆแล้วก็ปล่อย กดค้างไว้นิดนึงแล้วก็ปล่อย เพื่อ ไม่ใช่แบบว่าเราแบบกดค้างทีเดียวแบบนี้นะครับ พลังงานเราจะหมดเราก็จะร่วงลงง่าย เห็นไหมฮะ เราต้องแบบว่าค่อยๆกด ค่อยๆเลี้ยงให้ตัวละครเราเนี่ยอยู่ในระดับที่เราพอใจ เนี่ย อย่างตอนนี้ผมอยากอยู่ตรงนี้ปุ๊บผมเลี้ยงตรงบริเวณนี้ เพื่อให้ตัวละครเราอยู่บริเวณนี้หยุด อยู่ในจุดที่เราพอใจก่อน แล้วพอเราจะขึ้นใหม่ก็บินแบบนี้เลย หน้าที่หลักของเราเนี่ยในการชะลอเพื่อเราชะลอเพื่อให้ skill บินของเราเนี่ย skill กด shift อะมัน cooldown มาใหม่ เนี่ย10 วิเนี่ยคุณต้องทำยังไงได้ให้ตัวละครคุณอะมันไม่ตกพื้น พอครบ10 วิปุ๊บคุณถึงจะสามารถบินได้ใหม่ต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะใช้พื้นที่รอบๆ เป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับ สมมุติว่าคุณมาจากพื้นเลย คุณมาจากพื้นเลยอันดับแรกทำยังไงดีครับ กดคลิกขวาก่อนครับ สักประมาณวิหนึ่งแล้วค่อยกด shift นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณกด shift เลย
Increasing altitude.
มันก็จะได้แค่นี้ อันนี้คือติดด้วยแต่ว่าไม่เกี่ยวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณกดบินก่อนเนี่ย แล้วคุณกด shift นะครับ ไอ้ระหว่างที่คุณกด shift ขึ้นไปเนี่ย ตัวละครคุณน่ะมันจะรีพลังงานไปด้วย ดูนะครับ คุณกดคลิกขวาก่อนนะครับ แล้วกด shift เห็นไหม คุณถึงจุดสูงสุดแล้ว แต่พลังงานคุณเต็มเหมือนเดิม ถ้าเทียบกับแบบเมื่อกี้คือแบบนี้จะบินได้สูงกว่านิดนึงนะครับ มันมีผลมากๆเลยนะครับ เวลาที่คุณเล่นเนี่ย มันมีผลจริงๆ แค่ความสูงเพิ่มขึ้นนิดเดียวเนี่ย ฉะนั้นเวลาที่คุณเดินจากพื้นเลยนะครับ อย่าลืมกดพื้น กดขึ้นมาจากพื้นก่อนนิดนึง คลิกขวา แล้วค่อยบิน นะ มันจะเป็นการใช้พลังงานที่ดีกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เวลาที่คุณบินรอบๆไปแบบนี้นะครับ ให้คุณดูพลังงานตัวเองว่าเหลือน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วมองหาจุดพักแบบนี้นะครับ จุดพักก็คือพื้นที่อยู่บนที่สูง เดี๋ยวผมจะบินจากพื้นเลยนะครับ คลิกขวาครั้งนิดนึงฮะ แล้วบิน แล้วผมจะบินไปรอบๆแมปโดยที่ผมไม่ตกเลย เรารู้พลังงานจะหมดเราวิ่งแวะก่อน รอหนึ่งแล้วเราไปใหม่ วิ่งต่อ กด shift บินต่อได้ใหม่ นะครับ ขึ้นที่สูงไปเรื่อย สูงมากๆคุณก็ไม่ต้องพึ่งไอ้ high ground เลยก็ได้นะครับ คุณก็บินเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย อันนี้เริ่มอยู่ตัวแล้ว คุณก็บินต่อ เห็นไหม ยาวๆนะครับ เติมยาวๆ บินได้ยันพรุ่งนี้
Establishing aerial position.
เนี่ย บินได้ยันพรุ่งนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ชนอะไรสักอย่างหนึ่งเรารู้แล้วว่าเริ่มพลังงานจะหมด เราลงมาพักก่อน แล้วค่อยบินต่อ แค่นี้เองครับ หลักการมันฟังดูง่าย แต่ว่าเวลาที่เล่นจริงเนี่ย ไม่ว่าคุณกำลังหลบกระสุนอยู่กำลังเล็งอยู่เนี่ย คุณอาจจะลืมไปนะครับ แล้วทำให้ตัวละครคุณตกลงพื้นได้ ปัญหานั้นก็จะเกิดขึ้นพอตัวละครตกลงพื้นเนี่ย ตัวละครคุณตัวใหญ่มากนะครับ โดนยิงง่ายมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจำเป็นจริงๆเลยว่าตัวละครคุณต้องตกลงพื้น ให้ตกไปหาทีมเท่านั้นนะครับ ตกให้อยู่กับทีม แบบพลังงานหมดไม่ไหวแล้ว ลงพื้นมาอยู่กับทีมครับ อย่าไปตกกลางดงศัตรูเด็ดขาด อย่าไปตกบริเวณที่ล้ำหน้ากว่าเพื่อนเด็ดขาด ตายครับ ตายเท่านั้น อีกหนึ่งเรื่องที่ผมเนี่ยน่าจะเคยพูดไปแล้วในคลิป Pharah นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ย ผมฝากไว้ไปด้วยเลยแล้วกันก็คือ การใช้พื้นที่บางอย่างเพื่อเป็นจุดพัก โดยที่ตัวละครเราเนี่ยยืนไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณยืนบน high ground แบบเมื่อกี้นะครับ คุณจะได้พลังงานเพิ่ม สังเกตดูไหมฮะ ถ้าคุณยืนแบบนี้ครับ คุณได้พลังงานเพิ่ม มันเหมือนกับคุณยืนพื้น แต่มันจะมีบางจุดบาง map นะครับที่คุณสามารถไปค้างตัวไว้ได้ แต่คุณจะไม่ได้พลังงานนะครับ เราทำไปก็เพื่อให้ skill shift ของเราอ่ะมัน cooldown ดูอย่างจานดาวเทียมอันนี้นะครับที่ผมใช้
Increasing altitude.
ประจำนะครับเนี่ย ถ้ามุกพลังงานคุณหมดคุณทำไงดีครับ คุณวางไว้ที่จานดาวเทียมครับ เห็นไหมว่าตัวละครเราเนี่ยมันจะช้าลงนิดนึงอ่ะมันจะไม่ตกลงไปเลย แล้วทำให้เราเนี่ยสามารถกด shift เพื่อใช้ได้ใหม่อีกรอบหนึ่งเนี่ยคุณออกมายิงโผล่มายิงเสร็จ คุณออกมายิงเสร็จปุ๊บคุณค้างตรงนี้อยู่วันหนึ่งอ่ะค้างรอ cooldown รอ cooldown
Aerial positioning underway.
cooldown มาใหม่คุณก็บินต่อ เห็นไหม ได้ทั้งวัน ได้ทั้งวันจริงๆ ดูดู3 2 1พลังงานหมดแล้วอ่ะ shift ต่อ ไม่ต้องตกพื้นเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งคุณรู้ map มาก คุณก็ยิ่งบริหาร energy ได้ง่ายขึ้น บริหาร energy ได้เก่งขึ้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องขอให้เล่นมากๆอย่างเดียวนะครับ แล้วรับรองว่าคุณจะไม่มีปัญหาเรื่องการที่แบบบินตกพื้นอีกเลย และเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเหตุการณ์ที่คุณไม่ควรหยิบ Pharah มาเล่นนะครับ หรือว่าคุณเล่น Pharah อยู่แล้วคุณควรจะเปลี่ยนตัวทันทีนะครับ มีด้วยกัน 2 เหตุการณ์นะครับ ผมมองสภาพความเป็นจริงว่าเราเนี่ยฝืนเล่นทุกตาอาจจะไม่ไหวนะครับ แม้ว่าผมจะแนะนำอยู่เสมอว่าให้เราเล่นตัวละครที่เราถนัดดีกว่านะครับ เราต้องฝึกแก้ทางตัวละครที่เราแพ้ไว้ด้วย ไม่งั้นเนี่ยก็ไม่ต้องเล่นเกมกันพอดีนะครับ เปลี่ยนตัวอะไรมาก็ต้องเปลี่ยนตัวแก้ทางกันไปกันมา เราสามารถที่จะเล่นตัวละครนั้นเพื่อเคาน์เตอร์ เพื่อสู้กับเขาได้ทั้งหมดแหละนะครับ อยู่ที่วิธีการที่เราต่อสู้กับเขา แต่มันก็จะมีอยู่ 2 เหตุการณ์ครับที่คุณไม่ควรจะหยิบ Pharah เลยหรือว่าเปลี่ยนเถอะนะครับ ได้โปรดขอร้องหนึ่งก็คือตัวละครฝั่งศัตรูนะครับ เป็นตัวละครที่เป็น hitscan ถึง 4 ตัว แล้วก็มีD.Va อีกตัวหนึ่ง แบบศัตรูสมมติศัตรูมาเลยนะครับแอชแคสซิดี้อานาแล้วก็แบปทิสหรืออีลาลิก็ได้ 4 ตัว แล้วก็มีD.Va อีกตัวหนึ่ง ถ้าเจอแบบนี้นะครับ ต่อให้คุณบินใกล้นะครับ ไกลหรือใด ๆ ก็ตามแต่ยังไงก็ตายครับ ไม่มีทางรอดเด็ดขาดนะฮะ ไม่มีทางที่คุณจะมีชีวิตรอดได้ คุณได้ก็ได้ไม่ไหว คุณกลางก็เล่นไม่ไหวยืนไม่ได้ คุณเล่นไกลมันก็ไม่ได้อีกอ่ะ มันโดนยิงตายได้อยู่ดีนะครับ ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ผมแนะนำว่าคุณเปลี่ยนไปเล่นตัวละครอย่างเกนจิดีกว่านะครับ เชื่อผม เพราะว่าตัวละครเกนจิจะกวาดศัตรูได้หมดเลยไอ้ที่พวก hitscan เยอะๆเนี่ยนะครับล้วงเข้าไปเลย แต่ Pharah นี่ล้วงไม่ไหวจริงนะครับ ต่อให้มันคุณมีทีมช่วยเนี่ย ผมว่ามันก็ยังลำบากอยู่ดี เพราะว่าเขาเปลี่ยนตัวมาละครมาแก้ทางเรามากเกินไปนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้เปลี่ยนได้เลย แต่ถ้าเกิดศัตรูมา hitscan 2 ตัว 3 ตัวอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ คุณยังสามารถปรับเล่นได้อยู่ คุณยังสามารถใช้ระยะการเล่นที่ผมบอกเนี่ยในการปรับใช้เพื่อให้ตัวละครเรายังทำ damage ได้อยู่ทำประโยชน์ได้อยู่ ยังไม่ต้องเปลี่ยนตัว แต่ถ้าเกิดเจอขนาดนี้นะครับ4 hitscan 1 D.Va นะครับเลิกนะครับเลิกเลิกเลิก อีกเหตุการณ์หนึ่งครับก็คือตัวละคร support ของคุณเนี่ยเป็นตัวละครที่ heal คุณไม่ได้เลยนะครับหรือว่า heal คุณลำบากมากๆ เช่น ลูซิโอนะครับแบปทิสอย่างนี้นะฮะ หรือจริงๆอิลารินี่ก็เกือบเกือบจะอยู่ในหมวดที่ heal ลำบากแล้วด้วยนะ ถ้าเป็นตัวละครพวกนี้นะครับที่ระยะ heal เขาสั้นหน่อยต้องอยู่กับทีมบ่อยๆนะครับ ตัวละคร Pharah เนี่ยไม่ควรจะเล่นเลยนะครับ สมมติว่า <laughs> ยกตัวอย่างง่ายๆเลย ทีมคุณเล่นแบปทิสลูซิโอสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณไม่มีทางได้ heal ครับ มันไม่มีทางที่คุณจะได้ heal เว้นแต่ว่าคุณจะแบบบินไปอยู่ใกล้ๆ บินไปอยู่กับทีม ซึ่งมันทำให้แบบคุณเล่นตัวละครอื่นดีกว่าไหมแบบนั้นนะครับ อย่าเล่น Pharah เลย ถ้าเกิดว่า Pharah จะบินไม่ได้ จะบินแล้วแบบเพื่อนไม่สามารถ heal ได้เลยมันเงี้ยมันเล่นไม่ได้ครับ เพราะก็ต้องยอมรับเขาว่าตัวละคร Pharah เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีความเสี่ยงในการเล่นสูง ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้ที่จะโดน damage บ้างนะครับ ก็ถ้าเป็นตัวละครอื่นๆเนี่ยเรายังพอพึ่งทีมได้ให้พอ heal เราได้ แต่ถ้าแบบเป็นลูซิโอแบปทิสแบบเนี้ยนะครับมันไม่ได้จริงๆอ่ะมันคือเพื่อน heal เรากลายเป็นเหมือนโทเกมมากกว่า มันต้องพยายาม heal เราเกินไป เราต้องไปหาเพื่อนแทน สุดท้ายนะครับผมอยากจะให้ดู1 replay ที่ผมเล่นไว้ค่อนข้างโอเคนะฮะ จะเอามาไม่ได้เอามาเชิงโม้นะครับ แต่ว่าจะเอามาให้เห็นว่าตัวละครผมเนี่ยเวลาเล่นมันเล่นยังไงนะครับ Pharah เนี่ยนะผมข้ามอันนี้ไปก่อนดีกว่าวิโดอย่าไปดูมันเลยนะครับ เมื่อไหร่จะเลิกเล่นวิโดเนี่ย นี่ Pharah โอเคนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเล่น Pharah แล้วนะครับ ตอนนี้ผมเห็นศัตรูนะครับ เห็นไหมว่ามีอะไรบ้างฮะเซนยต้าอานานะครับ เกนจิ แล้วก็ฮันโซใช่ไหมครับศัตรูไม่ค่อยมี hitscan หรือมี hitscan น้อยก็คือมีอานาแค่ตัวเดียวเพราะนั้นผมเลยเล่นระยะกลาง ดูวิธีการที่ผมบินครับ ผมบินระยะกลางเลยเห็นป่ะ ชิวๆเขายิงเราเป็นไงลำบากนะครับ เราก็ยิงแบบไม่ต้องแคร์อะไรมาก นี่ตกบ้างไม่เป็นไรครับ แต่ยิงอยู่ระยะกลางยืนพื้นไปแล้วก็สแปม จะสังเกตว่าทำ damage ได้ตลอดเพราะว่ามันเป็นระยะที่เรายิงง่ายไง เราก็ยิงไปเรื่อยๆ ยิงดักไปเรื่อยๆนะครับ แล้วตรงนี้ผมโดดเข้ามาเพราะว่า nano boost นะครับ แต่ว่า nano boost เราไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถอยมาก่อน แต่ก็ยังเล่นสบายอยู่เห็นไหมอยู่ระยะกลางครับ รักษาระยะเอาไว้ พยายามเล็งศัตรูไว้ แต่ว่าไม่เอาตัวละครเราเข้าไปเสี่ยงเกินไป เนี่ยบินระยะกลางไปเรื่อยไม่มีตัวละครเรายิงเราได้ เราช่วยเพื่อนยิง ช่วยเพื่อนยิงครับ พอเพื่อนเราได้เปรียบแล้วก็เข้าไป dive หน่อยนิดนึงเนี่ยเข้าใกล้หน่อยจะตายก็ ถอยออกมานะครับ แล้วก็มาเล่นระยะกลางต่อเนี่ย อันนี้ก็ใกล้แล้วใกล้เลย เพราะว่าเราได้เปรียบอยู่เนี่ยยิงใกล้ๆ แล้วก็เก็บให้หมดนะครับ อันนี้เก็บหมดทีม อันนี้เก็บหมดทีม อันนี้ซ่าครับ อันนี้ซ่า อันนี้อยากได้ play the game นะครับ ซึ่งก็ได้นะครับ คุ้มค่าแล้ว เห็นไหมว่าเวลาเล่น Pharah เนี่ยมันจะมี flow ของมันเริ่มจากการเล่นระยะกลางก่อน แล้วค่อยๆเหยียบมาเล่นระยะใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ตาม flow ที่เราเกิดขึ้น แต่ตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงและฮันโซเขาไปเล่นแม็กคีแทน แล้วดูว่าผมเล่นยังไงต่อนะครับ ผมเล่นระยะกลางเหมือนเดิม ผมดูแล้วโอเคมีแม็กคีมีอานา ผมถอยไปเล่นระยะไกลก็ได้แต่ว่าผมเล่นระยะกลางแทน แต่ว่าผมพึ่งทางขวามากขึ้นเห็นปะผมไม่ได้บินตรงแบบเมื่อกี้แล้ว ผมหลบทางขวามากขึ้น เพราะว่ามันมีโอกาสที่แม็กคีจะยิงเราได้ อันนี้ยังไหลอยู่นะครับโดน ulti ไปก็ฆ่าตัวละคร DPS ที่จะฆ่าเราได้ก่อนนะครับ พยายามโฟกัสที่ตัวละครที่มันยิงเราได้ก่อนอ่ะไอ้พวก hitscan ต่างๆเนี่ยเราโฟกัสเขาไปก่อนเลยนะครับถ้ามีโอกาสฆ่าเขาได้เราก็ยิ่งได้เปรียบครับเราก็ยิ่งเล่นได้ดี เนี่ยอันนี้เขาเปลี่ยนมาเล่น Pharah เมอร์ซี่ด้วยนะครับผมไม่ได้ ดูอะไรมากแต่ว่าผมเห็นแม็กคีอย่างเดียวผมก็เลยอ่ะเล่นเหมือนเดิมนะครับถอยมาเล่นระยะกลางแต่ใช้ cover มากขึ้นเนี่ยเห็นป่ะผมพยายามบินหลบมาทางซ้ายด้วย ดูครับว่าศัตรูเขาอยู่บริเวณไหนแล้วก็แบบ ลายไม่ให้เราอยู่ลายเดียวกับเขาอ่ะไม่ให้เขายิงเราง่ายๆอ่ะ เนี่ย อันนี้เริ่มล้ำนิดนึงแล้วเริ่มล้ำนิดนึงแล้วแต่ว่าผมยังอุ่นใจอยู่เพราะผมมีเมอร์ซี่ไงเนี่ย นะครับ เนี่ยผมหาแม็กคีโฟกัสแล้วตรงนี้พลาดครับเข้ามาใกล้กันไปหน่อย เลยโดนยิงหัวไปแต่ก็ยังโอเคอยู่นะครับ นี่อันนี้แม็กคีมาเราก็ ulti เปิด ulti มาเราก็หลบนะครับ แล้วเราก็ถอยมานะ บินครับบินระยะเดิมบินระยะเดิมแต่ว่าใช้ cover มากขึ้นตรงนี้ผมรอดได้ไงไม่รู้นะครับก็เลยถอยมาปุ๊บแล้วอันนี้เราก็ทำเท่าที่เราทำได้ครับเราลิงเขาล้ำมาเราก็ฆ่าลิงก่อน นี่แล้วก็บินถอยครับบินถอยบินถอยยาวๆเพราะเพื่อนเรายังไม่มาครับแล้วก็พยายามโฟกัสไปที่แม็กคีเล่นระยะกลางเหมือนเดิมเห็นไหมว่าผมใช้บันไดนะครับใช้บันได เพื่อให้ตัวละครเราโดนยิงยากขึ้นแล้วตรงนี้ก็มาเข้า point เพื่อ ปิดเกมนั่นเองนะครับเปิด ulti แล้วก็เคลียร์ point ไป นะถ้าเกิดว่าลองดูเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าผมพยายามใช้ cover ตลอดนะครับ จังหวะที่ผมรู้แล้วว่าศัตรูมาเนี่ยผมใช้ cover ตลอดไงนะครับแล้วก็จบเกมไปได้นะฮะ ถ้าเจอ hitscan ครับต้องใช้ cover ต่อสู้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะได้ความรู้กันไปมากไม่มากก็น้อยนะฮะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยค่อนข้างอยากจะแชร์ให้ทุกคนจริงนะครับเพื่อให้ทุกคนสามารถเล่น Pharah แบบสบายใจได้แม้ว่าคุณจะเล่น Quick Play ก็ตามเนี่ยคุณก็ยังสามารถสนุกกับตัวละครนี้ได้นะฮะก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีคอมเมนต์นะครับผมตกหล่นเทคนิคอะไรไปหรือว่าอยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนฟังนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับว่าคิดเห็นยังไงนะครับและสุดท้ายนะครับหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมลาก่อนทุกคน